จากที่เอไทม์มีเดียชวนสื่อมวลชนล่องเรือ เอไทม์ Traveler on Cruise นะคะรับโชคดีในปีมังกร พร้อมทั้งกับขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันอย่างเต็มที่ ได้ข่าวว่าพาไปไหว้พระสองที่ด้วยกันนะคะ ได้แก่วัดยานาวา และก็สักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บรรยากาศจะเป็นอย่างไร คุณอั๋นภูวนาถของเราพร้อมนำไปแล้วค่ะ
ครับไม่ได้หนีงานไปไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้เอาภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ แล้วก็ขอบคุณสื่อของทางบริษัท เอ ไทม์ Traveler นะครับ ซึ่งเขาก็มาจัดกิจกรรม เอ ไทม์ Traveler on Cruise โดยใช้เรือสำราญเจ้าพระยา Cruise นั่นเองนะฮะก็วันนี้เชิญสื่อมวลชนมาทุกแขนงเลยแน่นอนที่สุดรวมทั้ง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีมังกรเขาก็เลยจะพาไปวัดที่มีความเกี่ยวพันกับความเป็นจีนนะฮะ แล้วก็ได้ไหว้พระธาตุจากสารพัดประเทศเลยรวมทั้งพระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกาด้วยนั่นก็คือวัดยานนาวา หลังจากนั้นก็จะไปที่พระราชวังเดิมครับ ซึ่งก็เป็น ที่ตั้งของพระราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนะครับ ซึ่งก็เป็น พระมหากษัตริย์ของไทยที่มีเชื้อสายจากจีนเช่นกัน แต่ทั้งหมดพิเศษเลยนะครับ คือเราจะได้เข้าไปในพระราชวังเดิมจริง ๆ ไม่ได้แค่ไหว้ที่พระราชานุสาวรีย์เหมือนกับทั่วๆไปนะครับ รวมทั้งที่วัดยานนาวาก็จะมีพิธีพิเศษนะครับ ซึ่งทางท่านเจ้าอาวาสจัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับพวกเราโดยเฉพาะในวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวพร้อมกันหนึ่งวัดหนึ่งวังกับโชว์พิเศษบนเรือเพียบเลยกับ เอ ไทม์ Traveler on Cruise ครับ
ถือเป็นธรรมเนียมสำหรับปีใหม่ที่ค่ายเอไทม์มีเดียจะเชิญสื่อมวลชนมาร่วมทำบุญไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต และตอบแทนสื่อมวลชนที่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด เช่นเดียวกันกับปีนี้เพื่อต้อนรับปีมะโรงทาง เอไทม์ จึงจัดทริป เอไทม์ Thanks Press โชคดีปีมังกร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับ เอไทม์ Traveler on Cruise พร้อมขนดีเจจากสี่คลื่นดัง ไม่ว่าจะเป็นคลื่นชิล แปดสิบเก้า เอฟ เอ็ม คลื่นฮอต เก้าหนึ่งห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม และ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย หลังจากคณะสื่อมวลชนและเหล่าดีเจลงเรือกันที่ท่าเรือสี่พระยาเรียบร้อยแล้ว พี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา บอสใหญ่แห่งเอไทม์มีเดียก็ได้กล่าวต้อนรับคณะสื่อ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวเหล่าดีเจน้องใหม่ของคลื่นฮอต เก้าหนึ่งห้า และคลื่น เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม ที่พร้อมจะมาสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ฟังในปีใหม่นี้ เริ่มต้นทริปล่องเรือกันที่วัดยานาวา สักการะพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนที่จะขึ้นไปทำพิธีรับพรจากพระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานาวา และร่วมทำพิธีสะเดาะเคราะห์กันที่บริเวณเจดีย์เรือสำเภาเพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่าๆให้หายไป พร้อมกับรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในปีใหม่นี้ ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าสักการะพระประธานในพระอุโบสถและสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองในช่วงบ่าย หลังจากนั้นไปเยี่ยมชมพระราชวังเดิมหรือพระราชวังธนบุรีเป็นพระราชวังหลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ในบริเวณกองทัพเรือ และสักการะขอพรพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำหรับภายในพระราชวังเดิมประกอบไปด้วยท้องพระโรง ซึ่งใช้เป็นที่ออกว่าราชการ และเรือนเขียวอาคารโรงพยาบาลเดิมของโรงเรียนนายเรือ ปัจจุบันเป็นที่จัดแสดงภาชนะวัตถุโบราณและห้องประชุม
วันนี้เราก็จะมาล่องเรือทำบุญไหว้พระกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลปีใหม่กัน ก็วันนี้เรามากันสองที่ด้วยกันนะคะ ก็คือที่วัดยานนาวา ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆ เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสวัดยานนาวาท่านกรุณานะคะ ที่จัดพิธีเป็นพิเศษให้กับพวกเรานะคะ ก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดยานนาวากันมากมาย แล้วก็มาที่นี่ค่ะ ที่เป็นพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เราคงต้องเหนื่อยกันอีกปีหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วก็เหนื่อยๆกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าตากท่านรบทีไรท่านก็ชนะทุกทีค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับชัยชนะกันในปีนี้ก็เลยมาสักการะท่านกันค่ะ
หลังจากพาคณะสื่อไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลและเยี่ยมชมความสวยงามของพระราชวังเดิมแล้ว ก็มาถึงช่วงกิจกรรมความสนุกพร้อมมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องสาวเสียงดีอย่างแอนทิติมาที่มาพร้อมกับเพลงคนไม่น่าสงสาร
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้
ก่อนที่บรรดาเหล่าดีเจจากเอไทม์จะลงทุนแปลงโฉมตัวเองให้กลายเป็นนักร้องดังเพื่อสร้างรอยยิ้มและเรียกเสียงหัวเราะจากสื่อมวลชน
อ่าพวกเราโอลิฟนะคะก็ยินดีนะคะที่ได้มาโชว์ให้พี่ๆสื่อมวลชนดูนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้ติดตามบรรยากาศนะครับหนึ่งวัดกับหนึ่งวังนะครับหนึ่งวัดยานนาวาที่เราได้แวะกันไปในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับก็แวะมาที่พระราชวังเดิมนะครับสักการะพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับหนึ่งในวีรกษัตริย์ของไทยซึ่งรบทุกครั้งชนะทุกครั้งเอาความเป็นมงคลนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้มายืนอยู่บนเรือในวันนี้มาทริปนี้ไปพร้อมๆกันกับเรานะครับแล้วถ้าหากว่ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะเก็บภาพมาฝากผ่านทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แน่นอน
สุกฤตพานิชกิจดำรง ถ่ายภาพ ภูนาถคุณผลิน ทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
สาธุก่อนเลยรับผงรับพร
อนุโมทนาสาธุขอบคุณพี่อ่านมาก
โอ้เราไม่ได้ไปแต่ก็ส่งเหียนไปขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
อิ่มมาก
ๆจริงๆพี่อ่านยังไม่ได้แผ่มาเลยนะเรารับมาแล้ว
ไม่หรอกเนียนๆไปก่อน
ครับ แต่ก็นึกถึงนึกถึงตลอดนึกจะฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
ลงเสียง